สวัสดีค่ะ มาพบกับช่อง Kaiii แปดแปดแปด กันอีกแล้วนะคะ ช่อง Kaiii แปดแปดแปด วิเคราะห์เลขเด่น เลขเด็ด แนะแนวทางในการเสี่ยงโชคนะคะ คำเตือนนะคะ คลิปวิดีโอนี้เป็นเพียงการวิเคราะห์แนวทางความน่าจะเป็นของตัวเลขเท่านั้น เป็นความเชื่อส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี ทุกทุกท่านนะคะ วันนี้ทางช่องของเรามีเหตุการณ์เรื่องราวจะมาเล่าสู่กันฟังนะคะ เหตุการณ์ก็คือว่าเราจะพาท่านไปส่องเลขทะเบียนรถมอเตอร์ไซค์นะคะ มอเตอร์ไซค์ที่ชนหมาล้มกลางซอยนะคะ เหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อวันที่ ยี่สิบ พฤศจิกายน สองห้าหกสี่ นะคะ เหตุการณ์เกิดขึ้นในเวลาตีห้านะคะ ซึ่งหลานของเรานะคะ ได้ขี่มอเตอร์ไซค์ออกไปนะคะ จะไปขายของนะคะ ออกไปขายของทุกวัน ตอนตีห้าก็ได้ขี่มอเตอร์ไซค์เข้าไปในซอยนะคะ ปรากฏว่าขี่มอเตอร์ไซค์ไปชนหมาล้ม รถล้มนะคะ ขี่มอเตอร์ไซค์ไปแล้วหมาวิ่งตัดหน้ารถนะคะ หมาวิ่งตัดหน้ารถแล้วหลานบอกว่ารถชนเข้าที่กลางลำตัวหมานะคะ หมาก็ตัวใหญ่อยู่นะคะ รถชนเข้าที่กลางลำตัวหมาแล้วรถก็ล้ม หลานก็ล้มลงไปเลยนะคะกับรถ ก็ผลก็ปรากฏว่าหลานก็ได้รับบาดเจ็บตรงหัวเข่านะคะ หัวเข่าจะมีบาดแผลนะคะ แล้วก็จะเจ็บ เจ็บที่ขานะคะ เผอิญว่าคนในซอยเขาก็ตื่นกันแล้วนะคะ เขาก็ออกมาดูมาช่วยเหลือนะคะ ก็หลานก็ไม่เป็นอะไรมากนะคะ แค่บาดเจ็บตรงหัวเข่า แต่ว่าที่เป็นมากก็คือรถมอเตอร์ไซค์นะคะ ที่จะเป็นมาก มอเตอร์ไซค์ก็เป็นรถที่ยังใช้ได้ไม่นานนะคะ เป็นรถใหม่เอี่ยม ใหม่เอี่ยมอ่องมากเลยนะคะ และเจ้าของรถเขาก็รักษารถดีมากๆ สภาพใหม่เอี่ยมมากเลยนะคะ แต่ว่าด้านข้างที่ล้มเป็นรอยครูด เป็นทางยาวเลยนะคะ แล้วก็ ตรงกันชนด้านข้างก็แตก ก็แตกนะคะ แล้วก็หลอดไฟก็แตกหลุดออกมานะคะ คนไม่เป็นอะไรมากค่ะ แต่รถเป็นมากแล้วก็ต้องเสียค่าซ่อมหลายพันบาทมากเลยนะคะ และที่เราจะพามาส่องทะเบียนรถกันนะคะ ก็คือมอเตอร์ไซค์รถคันนี้นะคะ มอเตอร์ไซค์รถคันนี้ค่ะ ที่หลานขี่ไปล้มตอนตีห้า ชนหมากลางซอยล้มนะคะ และที่น่าผิดปกติก็คือว่าหลานมาเล่าให้ฟังว่าชนหมาเข้ากลางลำตัวหมาเต็มๆนะคะ แต่วันต่อมาพอไปดูกล้องวงจรปิดของของบ้านคนในซอยนะคะ ปรากฏว่าจะเป็นภาพหลานขี่มอเตอร์ไซค์คันนี้มาแล้วก็หลานก็เบรกแล้วก็ล้มลงไปเลย ไม่ได้ชนอะไรนะคะ แล้วก็มองในในกล้องนะคะ ก็จะเห็นหมายืนอยู่ไกลๆ แต่หลานบอกว่าจริงๆชนหมาจริงๆนะ ชนหมาแล้วก็ล้มลงไปเลย เราก็แปลกใจพอมาดูในกล้องหลานขี่มา แล้วก็เบรกแล้วก็ล้มลงไปเอง เราก็งงนะคะ เราก็เลยต้องมาส่องทะเบียนรถกันนะคะ มาดูเลขทะเบียนรถกันนะคะ เลขทะเบียนรถ สี่สามหนึ่ง สี่สามหนึ่งนะคะ ทะเบียนรถมอเตอร์ไซค์ที่ขี่ไปชนหมาล้มกลางซอย แต่ในกล้องไม่ได้ชนหมาค่ะ เบรกแล้วก็ล้มลงไปเอง แต่หลานยืนยันมั่นใจมากว่าชนหมาเข้าเต็มๆกลางลำตัวหมาเลยนะคะ และทั้งสองฝ่ายก็ได้ไปตกลงกันเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ เจ้าของหมาเขาก็บอกว่าหมาเขาก็ไม่ได้เป็นอะไรนะคะ ซึ่งก็เป็นที่น่าแปลกใจมากเลยนะคะว่าหลานบอกว่าชนหมาเต็มๆ แต่ไปดูในกล้องไม่ได้ชนนะคะ มันก็พิศวงมากๆเลยนะคะ วันนี้ก็เลยต้องมาส่องเลขทะเบียนรถกันนะคะ เพื่อที่ว่าเผื่อใครชอบหมายเลขนี้นะคะ สี่สามหนึ่ง จะนำไปซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาล ลองเสี่ยงโชคกันดูก็ได้นะคะ เผื่อว่าจะมีโชคด้วยกันนะคะ ค่ะ และเราเองนะคะ เราเอง ตัวเราเองก็เคยมีประสบการณ์กับเรื่องเลขทะเบียนรถเหมือนกันนะคะ ก็ไม่นานนี้เองนะคะ ประมาณปีก่อนนะคะ ประมาณปีก่อนที่ว่าเราขี่ซ้อนมอเตอร์ไซค์น้องสาวไปแล้ว มันจะมีงูงูเลื้อยผัดตัน งูเลื้อยตัดผ่านหน้ารถมอเตอร์ไซค์นะคะ เรากำลังขี่ไป เราก็ตกใจงูมาก งูตัวใหญ่แล้วทีนี้ เราก็เลยเอาเลขสองตัวท้ายของทะเบียนรถนะคะ มันจะเป็นเลขเจ็ดแปดหกนะคะ เราก็ไปซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลหกแปด แปดหกนะคะ เราก็ตาม ประมาณสองสามงวดก็ไม่ออก พอมาเราไม่ไม่ได้ซื้อ ดันออกนะคะ ดันออก ดันออกสองตัวล่างนะคะ สองตัวล่างออก หกแปดแปดหกนี่แหละค่ะงวดนั้นจำได้เลขนี้นะคะ แล้วก็มีอีก ตอนหนึ่งนะคะ หลายปีมาแล้ว เราได้ขี่มอเตอร์ไซค์จะไปตลาดตอนหกโมงเช้านะคะ เราขี่ไปแล้วทีนี้ พอ ขี่ไปสักพักเราก็มองไปด้านขวาก็มีคนเยอะแยะเลยนะคะ เราก็มีเห็นเจ้าหน้าที่ ก็จะเห็นรถเก๋งคันสีขาวนะคะ เขาชนกับเสาไฟฟ้าข้างทางนะคะ เสาไฟฟ้าหักล้มลงมาเลยนะคะ เสาไฟฟ้าหักกลางแล้วก็ล้มลงมาเลยนะ แล้วรถเก๋งเขาก็สภาพยับเยินเลยนะคะ เราก็ขี่ผ่านไป ขี่ผ่านไปเราก็ <laughs> รีบเลี้ยวกลับมา รีบเลี้ยวกลับมาดูทะเบียนรถเก๋งคันสีขาวนะคะ เราก็จำทะเบียนรถเขาแล้วพอไปถึงตลาดเราก็ เอาเลขท้ายสองตัวของทะเบียนรถรถยนต์คันสีขาวนะคะ เราก็ไปซื้อซื้อไปกลับสองใบนะคะ แล้ว ปรากฏว่าผลสลากกินแบ่งรัฐบาลในงวดนั้นออกเลขทะเบียนรถเก๋งคันสีขาวตรงๆเลยนะคะ ปรากฏว่าเราถูกรางวัล เลขสองตัว ล่างสลากกินแบ่งรัฐบาลนะคะ โชคดีมากๆเลยนะคะ ได้ตังกินขนมไปกันไปเลยนะคะงวดนั้น มันก็เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะคะ เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ เป็นความเชื่อส่วนบุคคลส่วนตัวนะคะ เราก็เลยได้นำทะเบียนรถมอเตอร์ไซค์นะคะ มาให้ดูกันวันนี้นะคะ เพื่อที่ว่าจะ นำไปเสี่ยงโชคนะคะ เพราะว่าเราก็เคยมีโชคกับทะเบียนรถก็หลายครั้งนะคะ ก็ฝากไว้ให้ท่านผู้ชมเผื่อมีใครชอบนะคะ สี่สามหนึ่ง อยากจะนำไปเสี่ยงโชคก็ลองดูนะคะ ลองดูแล้วเราก็มารอลุ้นกันในงวดวันที่หนึ่งพฤศจิกายน สองห้าหกสี่ นี้นะคะ ว่าจะมาไม่มานะคะ สี่สามหนึ่ง นะคะ ก็ฝากไว้ด้วยนะคะ ค่ะ และใครที่ขับขี่รถยนต์รถมอเตอร์ไซค์ก็ระมัดระวังกันด้วยนะคะ อุบัติเหตุเกิดขึ้นได้เสมอนะคะ ทุกคนนะคะ เป็นห่วงทุกคนนะคะ แง่คิดดีๆนะคะ ท้องฟ้ายังไม่เหมือนกัน สักวันชีวิตเราก็เช่นกัน เหนื่อยก็ต้องทน เพราะชีวิตคนต้องดำเนินต่อไปนะคะ ใครที่เหนื่อยที่ท้อนะคะ ขอเป็นกำลังใจให้นะคะ วันข้างหน้าของเรายังมีนะคะ ยังมีวันดีๆ ยังมีให้เราเสมอนะคะ วันนี้ดี วันพรุ่งนี้ไม่ดี วันต่อมาอาจจะดีก็ได้นะคะ ขอเป็นกำลังใจให้กับทุกคนนะคะ ใครที่ชื่นชอบตัวเลขในการเสี่ยงโชคนะคะ ก็ขอฝากกดติดตามช่อง YouTube Kaiii แปดแปดแปด กันด้วยนะคะ กดไลค์กดแชร์นะคะ กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะคะ เพราะเราจะมีคลิปมานำเสนอนำเสนอกันเรื่อยๆเลยนะคะ สำหรับเป็นแนวทางนะคะ ในการเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลนะคะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะคะ ขอขอบพระคุณ เอฟ ซี ทุกท่านที่ติดตามรับชมรับฟังกันมาโดยตลอดนะคะ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ Good luck for you นะคะ